อวสานเพื่อนชาย หนึ่งจุดห้า มินาโตะห้องน้ำว่างแล้วนะ
ครับครับไปแต่งตัวได้แล้วไป แล้วทำไมเราต้องอาบเป็นคนที่สองตลอดด้วยล่ะเนี่ย ช่างเถอะ เอ๊ะ แชมพูหมดซะงั้น ทำไงดีล่ะทีนี้ อะ แชมพูของพี่ ถึงจะโดนสั่งห้ามไม่ใช้เพราะว่ามันแพงก็เถอะ แค่ครั้งเดียวเองไม่โดนจับได้หรอกมั้ง เออสบายตัวสบายตัว เออ นี่มันหอมจัง นี่มันอะไรเนี่ย
แลคโตน สารประกอบที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของหญิงสาว ว่ากันว่ามันจะค่อยๆลดลงหลังจากพ้นช่วงวัยรุ่นไปแล้ว เฮ้ย มินาโตะ นี่แกใช้แชมพูของฉันเหรอ
เอ๊ะ ปะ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 เปล่าสักหน่อย
กลิ่นมันฟ้องอยู่เห็นเห็นน่ะ บอกจนปากเปียกปากแฉะแล้วไม่ฟัง แบบนี้ต้องทำโทษ
เอ้ย เออ
ชุดนอนสาวน้อย คืนนี้ก็นอนมันทั้งแบบนั้นแหละ โทษฐานที่ใช้แชมพูของฉัน
เออ เนื้อสัมผัสนี่มันเรียบเนียนรู้สึกดีจัง กลิ่นตัวของเรามีแต่กลิ่นของผู้หญิงเต็มไปหมดเลย อ่า ที่หมอนก็มีกลิ่นติดด้วย อ้า
นี่นาย
มันเป็นความผิดของพี่นั่นแหละ
ต้องขอบคุณเพจไม่ค่อยเข้าใจหรอกค่ะ แต่เหมือนจะสร้างเพจขึ้นมาซะแล้วด้วยนะคะ มุมบ่นของคนแปล อยากให้มีภาคแยกของมินาโตะคงออกมาเยอะๆจัง ฮาโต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 ไดรันโดฮา外出たと瞬間終わったわ。天気はいいのに進め。わあわあไม่มีต่อหรอก。